สวัสดีค่ะ วันนี้ Holy Miss ก็จะมาเล่าเรื่อยเปื่อยกันนะคะ โดยที่ว่าหัวข้อเล่าเรื่อยเปื่อยในตอนนี้เนี่ย เกิดจากการที่ที่ผ่านมาเนี่ย แม่หมอได้ research ทำ Holy Miss Holy Miss ที่จะจบเรื่องราวตำนานสำหรับไพ่สำรับซอสทาโร่ใช่ไหมคะ แล้วก็พอหาข้อมูลมากๆเนี่ยที่มามันก็แตกต่างหลากหลายเนาะ แล้วส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็ได้พบเจอว่า เอ้ย บางทีมันมีคำศัพท์หลายๆคำอ่ะที่เขาใช้แตกต่างกัน เหมือนใช้คนละคำกัน แต่ว่าหมายถึงสิ่งสิ่งเดียวกัน ก็เลยมาคิดดูว่าเอาจริงๆแล้วเราได้สัมผัสกับ เรื่องคำศัพท์ที่มันต่างกันอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ยเท่าไหร่กันเชียว ก็บังเอิญก็ไม่ได้บังเอิญหรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแม่หมอเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วด้วย ก็ได้เจอแบบเหมือนการ์ตูนที่แบบ เอ้ย ตัวเอกเป็นพ่อมด แล้วก็ ก็มาคิดดูต่อว่า เอ้ย จริงๆแล้วแบบเหมือนเรื่องคนที่ใช้เวทเนี่ย ก็มีชื่อเรียกหลากหลายนะ คือเคยเล่นเกมสมัยก่อนน่ะ ที่ตอนแรกเริ่มมาเนี่ย มีอาชีพเป็นเมจ แล้วก็พอเหมือน up class ขึ้นไปอาจจะมีแบบเป็นอย่างอื่นต่อไป อาจจะเป็นแบบ sorcerer อาจจะเป็นแบบ warlock อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออ จริงๆแล้วพวกนี้เนี่ย มันเหมือนหรือมันต่างกันนะ วันนี้เรื่องที่เรา เอามานำเสนอมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคลากรสายเวทค่ะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งที่มาของข้อมูลทั้งหมดที่เราเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ย เราค้นหาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางทีข้อมูลอาจจะถูกไม่ถูกอาจจะเหมือนว่าแตกต่างกับที่คุณรู้ ถ้าเกิดมีความเห็นอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย หรือคิดว่าแบบ เอ้ย มันไม่ใช่นะ จะแก้ไขยังไงก็บอกกันได้นะคะ คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบุคลากรสายเวทพื้นฐานเลยดีกว่า อันแรกสุดเลยค่ะ Witch ค่ะ Witch เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ตามคำจำกัดความของ Witch นะคะ ไม่ได้มีแค่แม่มดอย่างเดียว แต่ว่า จำกัดความทั้งพ่อมดและก็แม่มดด้วย ซึ่ง Witch เนี่ยจะเป็นผู้ที่ใช้เวทมนต์พื้นบ้านนะคะ ที่ว่าบางทีก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ถ้ามีจริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้ของที่เป็นเหมือนหาได้ง่าย แล้วก็เป็นของบ้านๆอะไรเงี้ย พิธีกรรมก็จะง่ายๆทั้งนั้น ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย Witch เนี่ยจะเหมือนเป็นผู้ทรงภูมิในชุมชน แล้วก็ พลังของ witch ก็จะเกี่ยวกับการเสริมเสน่ห์ การสาปแช่งบางทีอาจจะมีทักษะการรักษาด้วยสมุนไพรก็เป็นได้ ก็อย่างที่แอฟริกาเขาก็จะเรียกว่า witch doctor อย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็มีความเชื่ออีกว่าบางทีแล้วเนี่ย witch อาจจะมีพลังที่จะสามารถสื่อสารกับวิญญาณระดับล่างได้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพลังของ witch มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ได้รับสืบต่อภูมิปัญญาจากรุ่นเก่าก็คือเหมือนแบบได้รับความรู้รุ่นต่อรุ่น แล้วก็เอามาฝึกฝนใช้งานจริง ทำให้แบบเหมือนบางทีพลังมันเพิ่มขึ้นจากการฝึกฝน หรือว่าจากความรู้ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่า เอ้ย เวลาเขาเรียกวิชกันเนี่ย มันจะไม่ใช่ในเหมือนภาพลักษณ์นี้ มันจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบเหมือน เอ้ย ใช้เวทมนต์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นคำจำกัดความที่เราหามาได้นะคะ ว่าจริงๆแล้ววิชเนี่ยจะค่อนข้างบ้านๆนะคะ เป็นคนใช้เวทมนต์ง่ายๆ แล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้มีพลังรุนแรงอะไร ก็จะอยู่แบบเหมือนเป็นผู้มีอาคมในแถบละแวกชุมชนนั้น อาจจะเป็นเหมือนหมอยาหมอธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเราก็มาดูต่อกันดีกว่าค่ะว่าบุคลากรสายเวทถัดไปเนี่ยคืออะไรนะคะ Warlock ค่ะ คือตามความหมายเบื้องต้นเลยเนี่ย Warlock เนี่ยเหมือนเป็น witch ที่เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเรียกพ่อมดจริงๆแล้วอะคือจะเป็น Warlock นะคะ แต่ทว่า Warlock เนี่ยก็จะมีความหมายเพิ่มเติมขึ้นมา คือเขาจะเป็นผู้ที่ปฏิเสธพันธสัญญาหรือว่าเป็นผู้ทรยศค่ะ โดยที่จากที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ หรือว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นเกี่ยวกับหนังสือซะมากกว่านะคะ คือ Warlock เนี่ยค่อนข้างจะมีความเกี่ยวข้องที่จะเข้าฝ่ายกับปีศาจหรือว่าเข้ากับฝ่ายที่ชั่วร้าย ดังนั้นถ้าหากดูกันเนี่ย Warlock อาจจะมีสองความหมายก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วที่เราคุ้นชินกันมากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นในความหมายหลังที่ว่าจะเป็นพ่อมดที่อยู่ฝ่ายชั่วร้ายนะคะ และพลังของ Warlock เนี่ยเกิดจากอะไร เราได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่า Warlock เนี่ยคือผู้ที่ปฏิเสธพันธสัญญาหรือว่าผู้ทรยศนะคะ พลังของเขาเนี่ยก็เลยมาจากการที่มีความเกี่ยวข้องกับพันธสัญญา เขาอาจจะไปทำพันธสัญญากับปีศาจก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะไปทำพันธสัญญากับวิญญาณหรือว่าเทพ แต่ว่าเขาผิดสัญญา คือบางทีแล้วในพันธสัญญาอาจจะเป็นแบบเหมือนใช้พลังเพื่อช่วยผู้คน แต่ว่าเขาเอาพลังนั้นอะไปใช้ในทางชั่วร้าย ดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่า Warlock ก็เลยกลายเป็นพ่อมดที่ค่อนข้างจะออกแนวชั่วร้ายไปค่ะ และบุคลากรสายเวทต่อมาที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือ Mage ค่ะ Mage เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าเป็นบุคลากรสายเวทในความเป็นจริงหรือเปล่า ก็ ไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ เพราะว่า Mage เนี่ยเอาจริงๆคือมันเป็นการเรียกรวมๆของผู้ใช้เวทต่างๆ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเกมแล้วก็ fiction ซึ่งก็คือแบบเหมือนเรื่องแต่งเป็นนิยายอะไรต่างๆ คือเป็นเรื่องราวสมมุติขึ้นมาค่ะ และผู้ใช้เวทในนั้นเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น mage แต่ว่าบางเรื่องราวบางนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็มีใช้คำศัพท์อื่นๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แค่ mage อย่างเดียว พลังของ mage เนี่ย จะเป็นพลังที่ค่อนข้างเป็นเชิงรูปธรรมอะค่ะ คล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานธาตุ พลังงานเหมือนเป็นพลังมานาสร้างมวลสารต่างๆเคลื่อนที่ หรือว่าแบบบีบอัดมวลสารแล้วก็แบบใช้โจมตี คือส่วนใหญ่พลังของ mage เนี่ย เพราะว่ามันมาจากเกมแล้วก็มาจากแบบเรื่องแต่งต่างๆใช่ไหมคะ พลังของเขาก็เลยจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เป็นหลัก แล้วพลังของ mage เนี่ยมาจากอะไร คือ พลังของ mage เนี่ยอาจจะแตกต่างกับ ผู้ใช้เวทที่อยู่ในความเป็นจริง เพราะว่า อาจจะไม่ได้มีการศึกษา ไม่ได้มีการผ่านพิธีกรรม ไม่ได้ทำพันธสัญญาอะไรกับใคร ไม่ได้แบบเหมือนมีการสืบทอดพลังอะไรมาเลยนะคะ แต่ว่าพลังของ mage เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนคลาสค่ะ แล้วก็แบบเหมือนบางทีพอ level up level เพิ่มขึ้นเปลี่ยนคลาสได้ก็จะ ได้เป็น mage ขึ้นมานะคะ มีพลังการใช้มานาขึ้นมาค่ะ และบุคลากรผู้ใช้เวทถัดไปนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือ Wizard ค่ะ Wizard เนี่ย คือถ้าเกิดเราฟังครั้งแรกเราอาจจะรู้สึกว่า Wizard เนี่ยเป็น Witch ที่เป็นผู้ชายหรือเปล่า เพราะว่า Witch เนี่ยน่าจะเป็นแม่มด แล้วก็ Wizard เนี่ยเป็นพ่อมดแทน เพราะว่าแบบเราอาจจะเคยได้ยินแบบ The Wizard of Oz ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เป็นพ่อมด แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ทั้ง Witch และก็ Wizard ไม่ได้มีการจำเพาะเพศในทั้งสองคำนะคะ คือ Wizard ก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกผู้ใช้เวทแบบรวมๆมาค่ะ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างระหว่าง Witch และ Wizard ก็คือ Witch เนี่ยจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็คือเหมือนเวทมนต์บ้านๆน่ะ ไม่ได้มีการศึกษาเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะคะ แต่สำหรับ Wizard เนี่ยจะมีการเรียนรู้มีการศึกษาอย่างจริงจัง ก็คืออาจจะมีการใช้ตำราการศึกษาอ้างอิงในสาขาต่างๆ คือ Wizard อาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ อาจจะเรียนรู้ดาราศาสตร์ อาจจะเรียนรู้การแพทย์ การเล่นแร่แปรธาตุ รวมถึง ศาสตร์ลึกลับอื่นๆนะคะ ที่แบบบางทีแล้วเราอาจจะเห็นได้ในหนัง แฮร์รี่ พอตเตอร์ แล้วก็ในคำจำกัดความเนี่ยก็เหมือนในหนังเลยค่ะ เหมือนใน แฮร์รี่ พอตเตอร์ แหละว่า wizard แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีพลังที่แตกต่างไป แล้วแต่ว่าบางคนได้ฝึกศาสตร์ชั้นสูงขึ้นมา หรือว่าบางคนแบบสนใจในอีกด้านหนึ่งก็คือมีพลังที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูถึงคำศัพท์เกี่ยวกับบุคลากรสายเวทต่อไปกันดีกว่าค่ะ Sorcerer หรือว่า Sorceress นะคะ คือ Sorcerer เนี่ยเป็นผู้ใช้เวทที่เป็นเพศชาย ส่วน Sorceress เป็นผู้ใช้เวทที่เป็นเพศหญิง ตัว Sorcerer เองเนี่ยเป็นคำเรียกผู้ใช้เวทที่ค่อนข้างจะทรงพลังเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นตามสื่อว่า Sorcerer เนี่ยมักจะเป็นผู้ที่ใช้เวทในทางชั่วร้ายซะมากกว่า แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีทั้งฝ่ายดีและก็ฝ่ายชั่วร้ายแบบปนๆกันไปนะคะ คือเรียกได้ทั้งคู่ ซึ่งพลังของ Sorcerer เนี่ยก็คือจะมีทั้งมนต์ขาวมนต์ดำนะคะ แล้วแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่ว และก็มีการที่ใช้พลังธรรมชาติด้วย โดยที่ที่มาของเวทมนต์หรือว่าพลังของ Sorcerer เนี่ยเขาบอกว่าตัว Sorcerer จะเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติที่สามารถจะใช้เวทมนต์ได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเกิดมาแข็งแกร่งเลย เกิดมาแล้วแบบเหมือนมีพรสวรรค์เลย ซึ่งบางทีเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้ก็สามารถจะใช้พลังได้นะคะ แล้วก็พลังก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดอะและยิ่งถ้า Sorcerer คนไหนเนี่ยที่ได้รับการฝึกฝนได้รับการเรียนรู้ก็เป็นเหมือนการที่พัฒนาการใช้พลังของ Sorcerer หรือว่า Sorceress คนนั้นให้สูงขึ้นไปอีก ว่ากันว่า Sorcerer เนี่ยมีพลังที่แข็งแกร่งกว่า Wizard นะคะซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งแบบเหมือนความเข้มข้นของพลัง คือว่าเหมือนว่ามีพลังรุนแรงกว่าใช้เวทเดียวกัน แต่ว่าพลังทำลายรุนแรง หรือว่าบางทีแล้วถ้าเกิดแบบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเนี่ย ถ้า Wizard เนี่ยสามารถควบคุมจิตใจคนหนึ่งได้ ส่วน Sorcerer เนี่ยสามารถบางทีอาจจะบังคับให้ทำอะไรที่มันขัดกับจิตใจคนคนนั้นเลยก็ได้นะคะ อาจจะแบบ brainwash อะไรอย่างงี้ได้เลย หรือว่าบางทีแล้ว Sorcerer เนี่ยสามารถใช้พลังที่มันจะเกิดผลกระทบในวงกว้างได้ด้วยค่ะ และในอดีตเนี่ย Sorcerer ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับ Diviner ด้วย เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะว่า Sorcerer เนี่ยบางทีมีพลังที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเหมือนว่าได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีผลกระทบต่อธรรมชาติได้ และบางทีเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันมีส่วนเกี่ยวกับการทำนายด้วย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเรียก Sorcerer เนี่ยก็จะไม่ได้ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนายเท่าไหร่นัก จะเน้นแต่ว่าแบบใช้เวทแล้วมันเกิดผลอะไรมากกว่านะคะ และเราก็มาต่อกันกับบุคลากรสายเวทถัดไปดีกว่าค่ะ Enchanter หรือว่า Enchantress เนี่ยนะคะ เป็นคำที่เราไว้ใช้เรียกนักเวทสายเสน่ห์ค่ะ หรือว่าจะมีพลังเกี่ยวกับมนต์สะกดที่จะทำให้เป้าหมายปฏิบัติตัวเปลี่ยนแปลงไปจากปกตินะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะทำอะไรตามความต้องการของ Enchanter ก็ได้ ซึ่งทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่จะติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเช่นเดียวกับ Sorcerer นะคะ แต่ทว่าเหล่า Enchanter เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกมองในแง่ดีกว่า Sorcerer ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าบางทีแล้วเราจะรู้สึกว่า Sorcerer เนี่ยเป็นผู้ใช้เวทในแบบแนวทำลายล้างดูชั่วร้ายนะคะ แต่ว่า Enchanter เนี่ยค่อนข้างจะดูมีภาพลักษณ์ที่ดีกว่า แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรค่ะ คือ Enchanter Enchantress เนี่ยก็มีทั้งที่อยู่ในฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายที่ชั่วร้ายเช่นเดียวกันค่ะ และมาต่อกันที่บุคลากรสายเวทต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ ในหนังในเกมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลย นั่นก็คือ Necromancer ค่ะ Necromancer เนี่ยตามคำจำกัดความกับภาพลักษณ์ที่เราเห็นกันเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Necromancer เป็นผู้ที่ใช้เวทในการสื่อสารกับคนตายค่ะ แล้วก็ศาสตร์ Necromancy เนี่ยถือเป็นศาสตร์หนึ่งในการทำนายด้วยค่ะ โดยที่ Necromancer จะเรียกคนตายมาถามเกี่ยวกับอนาคต คือไม่รู้ว่าจะเรียกคนตายมาในรูปลักษณ์แบบไหนนะคะ บางทีอาจจะคุยกับวิญญาณ หรือว่าบางทีอาจจะคุยกับศพก็ได้ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นการสังเกตจากศพก็ได้ จริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับการชันสูตรศพอะไรงี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราก็จะได้พบเห็นว่าภาพลักษณ์ของ Necromancer เนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้เวทแบบเหมือนเรียกปลุกซอมบี้ขึ้นมา ปลุกโครงกระดูกขึ้นมา คือ summon นั่น summon นี่ที่มันเกี่ยวกับแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าบางทีเรียกผีก็ได้ แล้วก็ใช้ curse อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้มันจะเป็นค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆที่สร้างภาพ Necromancer ออกมาเป็นแนวนี้ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วบางทีทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เรื่องของซอมบี้ในเฮติ ที่ว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนเสียชีวิตไปแล้วแหละ แล้วคนในหมู่บ้านก็รู้ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วมีการทำพิธีอะไรต่างๆ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านก็ได้เห็นว่าคนคนนี้เนี่ยลุกขึ้นมาทำสวนตอนกลางคืน อันนี้มันเป็นศาสตร์ necromancy ด้วยหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่าไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเรื่องของซอมบี้ที่เฮติเนี่ยตามความเชื่อแบบที่ไม่อิงกับหลักวิทยาศาสตร์ว่าคนคนนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ตายจริงๆ อาจจะถูกวางยาแล้วก็เหมือนพอหลังจากหมดฤทธิ์ยาแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นทาสของคนที่แบบวางยานั้นเนี่ย คือถ้าศาสตร์ที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เขาบอกว่ามันเป็นศาสตร์วูดูค่ะ และผู้ที่ใช้ศาสตร์วูดูเนี่ยก็จะเรียกว่าชาแมนหรือว่าเป็นหมอผีนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยทั้งชาแมนทั้ง Necromancer เนี่ยพลังค่อนข้างจะทับซ้อนกันหน่อย เพราะว่าเหมือนมีการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ หรือว่าติดต่อสื่อสารกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าทางชาแมนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเพียงแค่ศาสตร์วูดูอย่างเดียว แต่ว่าจะค่อนข้างเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ โดยที่ว่าทาง Necromancer หรือว่าศาสตร์ Necromancy เนี่ยค่อนข้างจะถูกดูว่าเป็นศาสตร์ที่เหมือนศาสตร์มืดนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับความตาย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากร่างหรือว่าวิญญาณของคนตายมาเป็นเครื่องมือค่ะ และไหนๆเราก็พูดถึงชาแมนแล้วนะคะ เราก็มาฟังรายละเอียดของบุคลากรสายเวทชาแมนกันดีกว่าคำจำกัดความของชาแมนนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ โดยที่จริงๆแล้วไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าจะต้องเป็นวิญญาณมนุษย์อย่างเดียว อาจจะเป็นวิญญาณสัตว์ หรือว่าเป็นวิญญาณธรรมชาติ วิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆ ก็ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ขนบธรรมเนียมของแต่ละท้องที่ แล้วก็ไม่ได้เจาะจงที่แอฟริกาที่เดียวอย่างที่บอกไป คือถ้าเราดูกันจริงๆแล้วญี่ปุ่นก็มีชาแมนเหมือนกัน คือมิโกะใช่ไหมคะ และอย่างที่ไทยเราก็จะมีร่างทรงใช่ไหมคะ ที่ค่อนข้างจะทับซ้อนกับความสามารถของชาแมนเช่นเดียวกัน แต่ว่าร่างทรงเนี่ยจริงๆมีคำศัพท์ของเขานะคะ ก็คือ medium หรือว่า conjurer อะไรประมาณนี้ ซึ่งการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณสำหรับชาแมนเนี่ยจะมีจุดประสงค์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เช่นแบบบางทีก็ขอให้ช่วยรักษาผู้ป่วยขอคำแนะนำช่วยเหลือ หรือว่าขอให้วิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสื่อสารด้วยเนี่ยปกป้องคุ้มครอง หรือว่าบางทีอาจจะมีเหตุผลอื่นๆก็ได้ โดยการใช้พลังของร่างทรงเนี่ยมักจะมีพิธีกรรมตามขนบธรรมเนียมหรือว่าแบบการปฏิบัติตามความเชื่อนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะมีการเต้นรำเพื่อเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยก็ได้ ซึ่ง มันก็เลยทำให้แม่หมอคิดถึงเรื่องของผีฟ้าของไทยอะค่ะ ที่ว่ามีการรำเพื่อรักษาคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเข้าข่ายชาแมนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันเลยกับบุคลากรสายเวทถัดไปดีกว่าค่ะ Diviner เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าเป็นผู้ใช้เวทจริงๆ ก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่า Diviner เนี่ย เอาจริงๆ คือนักทำนายค่ะ เป็นผู้ที่มีพลังในการทำนาย มันอาจจะมีการที่สื่อสารเพื่อรับข้อมูลของอนาคตจากสิ่งที่มองไม่เห็นโดยที่ใช้อุปกรณ์ต่างๆ เป็นเครื่องมือในการสื่อสารก็ได้ อย่างเช่นแบบใช้ไพ่ใช้ลูกแก้ว หรือว่าบางทีอาจจะมีความสามารถในการดูลายมือ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคิดว่า อี พี ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอจะทำบุคลากรในการทำนายดีกว่า เพราะว่าจริงจริงๆมันก็มีหลายคำเหมือนกัน เหมือนหลายคำศัพท์ที่ใช้เรียกบุคลากรที่มีพลังในการมองเห็นอนาคตนะคะ เราจะเจาะลึกกับ Diviner ในตอนนั้น เรามาดูกับบุคลากรสายเวทต่อ คนถัดไปค่ะ ก็คือ Spiritualist นะคะ Spiritualist เนี่ยมีทั้งที่มีพลังในเชิงเวท และก็บางทีอาจจะไม่มีพลังในเชิงเวทมนต์เลยก็ได้ แต่ว่าจะเป็นผู้ที่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็การสื่อสารระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ คือคนเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะมโนเอง หรือว่าบางทีอาจจะสื่อสารได้เห็นจริงแบบเหมือนเป็นคนมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเป็น spiritualist ค่ะ และถ้าคนเหล่านี้ที่เชื่อจริงจังในเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องการติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้เนี่ย มีการศึกษาอย่างจริงจัง เราก็จะเรียกคนเหล่านี้ว่า occultist ค่ะ ซึ่ง occultist เนี่ยค่อนข้างจะจริงจังมากกว่า spiritualist นะคะ คือไม่ได้หมายความว่า spiritualist จะไม่ได้มีการศึกษาหาข้อมูล แต่ว่า occultist เนี่ยค่อนข้างจะเชื่อจริงจังมากกว่า นอกเหนือจากบางทีแล้ว ถ้า spiritualist เชื่อแค่ว่ามีการติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้เนี่ย occultist เชื่อมากกว่านั้นค่ะ บางทีเชื่อเรื่องเวทมนต์ เชื่อเรื่องวิญญาณ เชื่อเรื่องสัตว์ประหลาด สัตว์เทพต่างๆ เชื่อเรื่องมังกร ยูนิคอร์น เงือก หรือว่าบางที ยู เอฟ โอ occultist ก็จะเชื่อและพยายามที่จะศึกษาหาข้อพิสูจน์ความเชื่อของพวกเขาค่ะ เอาจริงๆแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับบุคลากรสายเวทเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่แม่หมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาก่อน ก็เลยจะขอแถมให้กับอีกหนึ่งบุคลากรสายเวทค่ะ นั่นก็คือ ดรูอิดค่ะ ดรูอิดเนี่ยถ้าเกิดในคำจำกัดความนะคะ เขาบอกว่าดรูอิดเป็นนักบวชหรือว่านักพรตหรือบางทีอาจจะเป็นหัวหน้าลัทธิในศาสนาความเชื่อดรูอิดิซึมนะคะ ที่ค่อนข้างจะมุ่งเน้นวิถีของธรรมชาติ หรือว่าบางทีจะมีการรับความรู้ หรือว่าอาจจะมีการสื่อสารเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ด้วย โดยที่การสอนศาสตร์แห่งธรรมชาติของดรูอิดเนี่ย ค่อนข้างจะ แตกต่างจากทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขาจะสอนเพียงแค่ปากเปล่าเท่านั้นค่ะ เขาเชื่อว่าการที่เหมือนว่ามีการจดบันทึกอะไรเนี่ย มันไม่ใช่วิธีการแห่งธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือว่าการจดบันทึกศาสตร์ของ Druidism เนี่ย มันเป็นข้อห้าม เป็นข้อไม่ควรปฏิบัติ คือเหมือนเป็นการละเมิดกฎของ Druid นะคะ ดังนั้นแล้วพลังของ Druid เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้น ก็เกิดจากการที่เหมือนได้รับความรู้จากเหมือนครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้นำลัทธิคนเก่าที่สอนศาสตร์ให้กับดรูอิดรุ่นใหม่ แล้วก็มีการฝึกฝนใช้งานค่ะ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เนี่ย คือเราก็เอามาจากคนที่ไม่ได้มีความเชื่อหรือว่าไม่ได้เป็นดรูอิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาไม่ได้มีการจดบันทึกอะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วบันทึกที่สามารถยกมาได้เนี่ยก็คือบันทึกจากคนนอกลัทธิ มันก็เลยทำให้ดรูอิดเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ คือบางทีเขาก็จะ mention ว่าดรูอิดเนี่ยจะเป็นเหมือนนักปราชญ์นะคะ หรือว่าผู้รอบรู้ผู้ทรงภูมิต่างๆ บางทีก็บอกว่าจะมีเหมือนพลังที่แข็งแกร่งรุนแรงแบบจอมเวทคล้ายๆกับ Sorcerer หรือว่า Sorceress เลย บางทีก็บอกว่าสามารถที่จะเรียกใช้สัตว์หรือว่านกต่างๆ แล้วก็มีการที่แปลงกายเป็นสัตว์หรือนกต่างๆได้ด้วยนะคะ แถมมีบันทึกไว้อีกนะคะ ว่าบางทีเหล่าดรูอิดเนี่ยมีพิธีการ ที่ว่าเหมือนบูชาสัตว์ หรือว่าบางทีบูชามนุษย์ด้วย เพื่อที่จะใช้ในการทำนายอนาคต แถมมีอีกบันทึกหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกับดรูอิดมาหรือยังไง เขาบอกว่าเหล่าดรูอิดเนี่ยจะเชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะ คือเหมือนกับว่าเมื่อเราตายไปเนี่ยวิญญาณก็คือจะออกร่างมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าที่ว่าจะครบกำหนดเวลาที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยดรูอิดก็จะร่อนเร่เป็นวิญญาณไป และเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยก็จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ร่างใหม่เกิดมาเป็นชีวิตใหม่ขึ้นอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคำสอนของดรูอิดที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร คือเพราะว่าไม่มีการจดบันทึกอะไรใช่ไหมคะ แล้วเขาก็พูดปากเปล่ากันบอกกันปากต่อปากเนี่ย แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าณตอนนี้จริงๆแล้วยังมีดรูอิดหลงเหลืออยู่หรือเปล่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นไปได้หมดค่ะว่าดรูอิดอาจจะเป็นชาวเผ่าหรือคนป่าที่มีนิสัยโหดร้าย หรือบางทีก็อาจจะเป็นฤาษีหรือว่านักปราชญ์ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ และก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ เรื่องราวของบุคลากรสายเวทที่เรานำมาเล่าเรื่อยเปื่อยกันในวันนี้นะคะ และก็หวังว่าทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้จะชอบในเรื่องราวเนื้อหาที่เรายกมาเล่ากันในวันนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใคร อยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรหรือว่าอยากจะแก้ไขข้อมูลที่เราหามานะคะ ก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ว่าชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนมีอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันผิดนะ ก็คอมเมนต์ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหาทุกอย่างมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ และบางทีแล้วเนี่ยแต่ละคำศัพท์เราก็ไม่ได้หามาจากแหล่งเดียว เราก็แบบดูรวมๆกัน แล้วก็เอามาสรุปกันนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดในคลิปคลิปนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ อยากจะให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไปนะคะ ว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านอีกค่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้ากะว่าจะทำเล่าเรื่อยเปื่อยต่อ ซึ่งเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือได้เขาละว่าอยากจะทำเรื่องบุคลากร นักทำนายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วติดตามชมกันต่อไปนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจมาดูกันค่ะว่านักทำนายจะมีอะไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้ Holy Miss ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ